สวัสดีครับเพื่อนๆครับทุกคนนะครับ วันนี้ มีเหรียญหลวงพ่อรวยเข้ามานะครับ6องค์นะครับ ก็ท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับติดต่อ เข้ามาได้นะครับ เนื้อสวยนะครับรับประกันแท้ทุกองค์นะครับ เดี๋ยวจะทิ้ง เบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็ add เฟซมานะครับ add เฟซมาเดี๋ยว พระ หลวงพ่อรวยองค์นี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เข้ามาทักทายแล้วก็ เข้ามาพูดคุย ติดต่อ เช่าบูชาได้นะครับ มีเข้ามาไม่เยอะนะครับ อยากให้ได้กันทุกคนนะครับช่วงนี้ ถ้าใคร สนใจนะครับอย่าลืมนะครับ เบอร์โทรจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับใต้คำอธิบายนะครับ แล้วก็ไป ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะตรึงไว้ให้นะครับ มีเบอร์โทรกับไอ้เฟซนะครับของเจ้าของพระนะครับที่ จะติดต่อนะครับ พระองค์นี้ก็ พระชุดนี้ไม่ใช่ของผมนะครับเป็นของน้องที่เขาเอามาให้รีวิวนะครับ รับประกันแท้ 100% นะครับรับประกันแท้ รับประกันตลอดชีพเลยนะครับเจ้าของบอกรับประกันตลอดชีพนะครับ แท้ทุกองค์นะครับ มาดูความสวยงามนะครับดูความสวยงามของเหรียญนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ วัดตะโกอยุธยานะครับจังหวัดอยุธยา รุ่นชนะจนนะครับ เนื้อทองแดง สวยงามนะครับเงาสวย อันนี้เป็นภาพที่ผมแคปมานะครับอาจจะดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่ว่าเจ้าของของเขา ถ่ายรูปประสงค์มาให้นะครับเนาะอยากให้รีวิวให้หน่อยพี่บอกว่า เผื่อมีใครสนใจ ราคามิตรภาพครับราคามิตรภาพนะครับตอนนี้ก็ ต้องบอกว่าพันอัพนะครับพันอัพนะครับแต่ว่าพันอัพนี่อาจจะถึง2หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ต้องลองโทรไปนะครับโทรไปเพื่อ สอบถามดูนะครับว่า พอจะ ยังไงได้บ้างนะครับเผื่อมีใครสนใจนะครับลองเข้าไปสอบถามนะครับ เนื้อสวยนะครับสวยสวยสวยองค์นี้ เข้ามา6องค์นะครับตอนนี้เข้ามา6องค์ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเหลือ สักกี่องค์แล้วครับตอนนี้เพราะว่า น้องเขา ถือว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะ แผงจะถามว่าแผงไหมก็ไม่เชิงแผงนะครับก็น้องเขาไม่ได้เปิดแผงนะครับแต่ว่ามีกลุ่มของเขาอยู่กลุ่มนี้รับประกันแท้นะครับกลุ่มนี้ กลุ่มของน้องเขาเนะ่ะ ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้ง เฟซชื่อเฟซเขาไว้ด้านล่างนะครับกับเบอร์โทรนะครับ ยังไงก็มาคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับสอบถามได้นะครับว่า จะติดต่อยังไงหรือ ขอเช่าบูชาได้ยังไงนะครับ ลองเข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับให้เร็วที่สุดนะครับมาตอบให้เร็วที่สุดเลย เพื่อจะได้ทันนะครับบางที เพราะว่าน้องเขา รับมาแล้วก็ปล่อยออกรับมาแล้วก็ปล่อยออกเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆบางทีอาจจะไม่ทันกันนะครับ เพราะว่า ของมีจำนวนจำกัดนะครับ สวยงามนะครับสวยงามกรอบอยู่ในกรอบแท้นะครับ รับไปบูชาได้นะครับมารับไปบูชาได้นะครับ โทรมาติดต่อได้นะครับ ชื่อนนท์นะครับชื่อนนท์ชื่อจริงเขาก็ขมลพันธ์นะครับขมลพันธ์ถ้าใครสนใจก็ โทรมาติดต่อนะครับโทรมาติดต่อ เพื่อ รับไปบูชานะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ามีความต้องการนะครับมีความต้องการเยอะนะครับ ก็กว่าจะควานหามาได้นี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับสายนี้ต้อง เป๊ะจริงๆนะครับสายของ กมลพันธ์นะครับกมลพันธ์ เขาก็สายปากน้ำนะครับสายพระปากน้ำด้วยแล้วก็หันผันแปรมาจับเหรียญผงหลวงพ่อรวยนะครับ พอได้ค่า กับข้าวได้ค่าส่งนะครับพี่น้อง ยังไงถ้าใคร เข้ามาดูแล้วหรือสนใจยังไงนะครับโทรติดต่อได้นะครับตอนนี้เข้ามา6องค์นะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ ผมเห็นแล้วผมยังอยากได้เลยนะครับแต่ว่าน้องบอกว่า รอก่อนนะพี่ใจเย็นๆชุดนี้ จัดราคาก่อน แต่ก็ อยากจะจัดอยู่เหมือนกันนะครับแต่ต้องบอกว่าราคาสูงไปนิดนึงนะครับถ้าใครทุนเยอะนะครับสนใจที่จะ เช่าบูชานะครับ ลองจัดมา ได้นะครับ มีอยู่ประมาณ6องค์นะครับที่โชว์ให้เห็นดังภาพนะครับ อยากจะให้ ได้ครอบครองนะครับถือว่า Top of the Town นะครับองค์นี้เหรียญชนะจนเนี่ย ทุกสื่อแขนงนะครับ ทุกสื่อทุกแขนงของเซียนพระเนี่ย ขึ้นมาแบบโอ้โหถือว่า เยอะครับเยอะเยอะมีความต้องการเยอะนะครับมีความต้องการเยอะ อยากให้ เข้ามาดูนะครับอยากให้โทรไปถามเลยนะครับโทรไปถามว่า ยังพอมีอยู่บ้างไหมนะครับถ้าใครสนใจนะต้องคนสนใจจริงๆนะครับน้องเขารับประกันแท้ 100% นะครับ มีให้เช่าบูชานะครับ เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นชนะจน จังหวัดอยุธยานะครับ เนื้อทองแดงนะครับเงาวามเงาวาวเงาวาวเลยแหละครับ ไม่ต้มไม่ตุ๋นกันแน่นอนครับเจ้านี้รับประกันแท้นะครับส่งทุกที่นะครับส่งทั่วประเทศนะครับรับส่งทั่วประเทศนะครับ มีการันตีให้เห็นได้เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากนะครับ ฝากไอ้เพจ ของกมลพันธ์นะครับเพจกมลพันธ์ คือ Facebook ของเขานะครับ ลองเข้าไปสอบถาม ไอ้ติดต่อเช่าซื้อได้นะครับเช่าซื้อเช่าบูชาครับเช่าบูชาเนาะ ต้องว่าเอาว่าเช่าบูชาดีกว่า เผื่อมีใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะลงมาให้ดูเรื่อยๆนะครับถ้ามี ไอ้เหรียญเข้ามาอีกนะครับ น้องก็บอกว่า ไอ้ผมไม่ได้ไอ้ทำลงพี่ทำลงให้ผมหน่อย อยากไอ้กระจายรายได้นะครับเผื่ออาจจะมีเปอร์เซ็นต์ให้นะครับ ผมก็โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไม่ต้องการเปอร์เซ็นต์นะครับน้อง <laughs> ก็โทรคุยกันอยู่ประจำนะครับ อยากให้น้องมีรายได้นะครับ แต่ก็สายเซียนพระนะครับถ้าใครสนใจนะครับลองเข้าไปสอบถาม ติดต่อ เช่าบูชาได้นะครับของมีไม่เยอะนะครับมาชุดนี้6เหรียญนะครับยังไงก็ต้องขอฝากให้ FC ทุกท่านนะครับถ้ามีใครสนใจก็แชร์ไปนะครับแชร์ไปเผื่อมีใครสนใจนะครับ แชร์ไปเผื่อมีใครสนใจก็ เป็นเปิดโอกาสให้น้องด้วยนะครับเปิดโอกาสให้น้องด้วย เผื่อมีใครต้องการมีใครสนใจอยากจะเช่าบูชานะครับ เพจของกมลพันธ์นะครับชื่อเฟซนะครับเดี๋ยวผมจะลงทิ้งไว้ให้ ใต้ คอมเมนต์นะครับใต้คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ แต่ว่าอย่าแชทไปยืมตังค์นะครับ <laughs> เพราะน้องเขาก็ทำมาหากินนะครับ อาจจะไม่มีตังค์ให้ยืมนะครับ <laughs> ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามารับชมนะครับ ยังไงเสียอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อให้ผมมีอะไรนะ คลิปดีๆออกมาให้พี่น้องได้ชมเรื่อยๆนะครับ ขอเป็นว่าไอ้คลิปนี้ต้อง ฝากไว้ให้น้องเขาด้วยนะครับ ผมอาจจะไม่มีภาพให้ดูเยอะนะครับ แต่ก็จะพยายามดึงมาให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าในเพจของน้องเขาก็ เรียกอะไรนะ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ ผมจะมีลงให้ดูช่วง ให้ดูเรื่อยๆนะครับ ลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ฝากช่องผมด้วยแล้วกัน <laughs> ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายนะครับ ใครสนใจก็ทักแชทน้องได้เลยนะครับ ใครสนใจ